สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้มาปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ นี่ครับ วันนี้นำสายพันธุ์ K7 กับ K58 มานะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นเสารั้วแดนนะครับ เราก็ฝังเข้ามา ประมาณ เกือบ1 เมตรนะครับ เกือบ1 เมตร นี่ครับเดี๋ยวพาชม สายพันธุ์ที่ลงตอนนี้ก็เป็น K58 แต่วันนี้เตรียมมา2สายพันธุ์นะครับ K57 เอ้ยโทษที K7 กับ K58 โอ้เหงื่อเข้าตา กล้องย้อนแสงนิดนึง นะครับที่ปลูก นี่ K58
ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นน่ะ
นะ
แดง
K58 เกรด A โอ้ บ้านเขา นี่นะครับ ก็ อีกเดือน2 เดือนคงจะได้มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เตรียมมาประมาณ 1,000 ต้น ก็จะปลูกแนวรั้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ ครับ พาไปชมจุดเริ่มต้น นี่ก็ร้อนมากนะครับ ไม่ใช่ร้อนแดดร้อน เหงื่อท่วมตัวเลย นี่นะครับเสาแรก ก็จะมาร์กไว้ เว้นระยะเข้ามานะครับ จากแนวรั้ว นิดนึง เกือบเมตรนะครับ เกือบเมตร เดี๋ยวติดตามชมนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเสา หลักหมุดไปไหนแล้วตรงนี้ไม่เห็นแต่ก่อนมีอยู่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแนวเขต เราก็เว้นเข้าไปนะครับ แผนชมตรงนี้ก่อนสักครู่ โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยว ตอนนี้อยู่ที่จุดที่2นะครับ นี่ครับ ก็เว้นระยะมา1 เมตรนะครับ เกือบ1 เมตรนะฮะ นี่ ก็แนวตรงนี้ไป นี่เป็นล็อกที่2เดี๋ยวหันหลังกลับนิดนึง ปุ๊บนะครับ แนวตรงนี้ก็ผมเพิ่งมา ตัดหญ้าไปครับนู่นเล็งไปใส่ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ครับจะมีหลัก ตรง นู้นนะฮะ ตรงที่คนนะฮะจะมีหลักหลังคนนะ แล้วก็เว้นระยะเข้ามานะครับ โอเค ครับตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ปลูกยูคา2 แถว ตัดผ่ากลางพื้นที่นะครับเนี่ย ตัดผ่ากลางพื้นที่2 แถว แถวหนึ่งฝั่งโน้นอีกฝั่งตามเส้นเชือก นะครับ K72 เอ้ยโทษที K7 K7 นะครับ โอ้เรียกชื่อผิดชื่อถูกอยู่เรื่อย นี่นะครับ แถวหนึ่งก็ประมาณ เกือบ200ได้200ต้น นะครับ อันนี้มาปลูกยูคา ประมาณ1,000 ต้นนะครับ ประมาณ1,000 ต้น นี่นะครับ K7 นะครับ K7 ตรงนี้ก็ยาวร่วมๆ200 เมตรได้นะร่วมๆนะฮะเกือบ200 เมตร ตรงที่มีน้ำก็ นี่ครับลง K7 เลย แฉะๆยังสวยงาม เนี่ยครับผม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จเดี๋ยวมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่คือ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ตรงนี้อีกสักนิดนึง ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก่อนจะจบคลิป นี่ครับ ร่องที่ทำไว้นะครับผม ได้5ร่อง น้ำกำลังออก น้ำกำลังออกเลย ข้างๆร่องก็ลงยูคาลิปตัสไว้นะครับ นี่ครับ5ร่อง อนาคตก็จะลง ทุเรียนนะครับรอติดตามนะครับผม จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม สวัสดีครับ